รายการธรรมะนิรทุกข์ ชุดเอหิปัสสิโก ควรเรียกกันมาดู เรื่องความเห็นแปลกๆที่เป็นมิจฉาทิฏฐิในสมัยพุทธกาลที่คุณอาจไม่เคยรู้ อยากรู้ต้องลองฟัง แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ 19 หน้าที่ 452 ข้อที่ 1482
อากาศยังหนาวอยู่เนาะ อากาศยังหนาวอยู่ เข้าฤดูร้อน วันนี้ดิพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่5แต่อากาศภาคอีสานก็แต่กลางคืนก็เย็น กลางวันร้อน ปีนี้พยากรณ์ว่าจะร้อน ให้มันร้อนแต่อากาศเลยนะ ใจที่อยู่กับตัวไม่ต้องไปร้อนกับมัน วิธีดับร้อนวิธีที่หนึ่ง เป็นหนึ่งวิธีคือดับที่ใจก่อน ใจอย่าไปร้อนกับมัน เวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันดับยากเหมือนกันนะ ไอตอนมันร้อนมันหนาวนะมันดับยากตอนมันร้อนก็ยังพอทน เพราะนั้นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดับทุกอย่าง ไม่ต้องมาเกิดจะร้อนไหมเนี่ย ไม่ต้องมาเกิดอีกจะหนาวไหม ไม่ต้องมาเกิดอีกจะมีชรามีมรณะ ไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นคำสอนที่เลิศสุดในโลกต้องเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้สนใจว่าท่านจะนับถือศาสนาอะไรลัทธิใด ต้องได้ฟังคำของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้น ถึงจะเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์นิพพาน มันไม่ได้หรอก ศึกษามาหมดแล้วดูหมดแล้ว ทั้งทุกลัทธิในโลกนี้อ่านดูแล้ว สมัยในลัทธิที่ ในสมัยพุทธกาลสมัยพระศาสดายังมีชีวิตอยู่นะ มีลัทธิเยอะแยะกว่านี้อีก เดี๋ยวนี้มันยังเหลือน้อยนะ น้อยนี่เป็นที่มีคุณค่ามีความประเสริฐมีความเลิศ เพียงอันเดียว พวกเรานี่โชคดีว่าทั้งโชคดีทั้งได้ลาภ จงอย่าเสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้วเด้อ <laughs> จงอย่าเสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้ว เดี๋ยวเมื่อ <coughs> คืนนี้ก็นั่งคิด ในสมัยพุทธกาลนี่ ภิกษุออกบวชกันเยอะ เยอะมาก ภิกษุณีเรามีเท่าไหร่ มีไว้ที่ไหนเนาะพระสูตรสักพระสูตรได้ว่า จำนวนภิกษุณีนี่มีกี่รูปในสมัยภิกษุณีสงฆ์ในสมัยพุทธกาล ก็ที่ก็เจอไปเจอเมื่อคืนก็เจอพระสูตรหนึ่งชื่อ ที่นครสาวัตถี ที่ สถานที่เรียกว่า ราชการาม ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีสงฆ์1,000 รูป เลยรู้ว่ามี1,000 รูป เฉพาะตรงนี้นะต้องแสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาบวชกันเยอะ ภิกษุณีสงฆ์1,000 รูป เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุณีเหล่านั้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะเรียกภิกษุณีว่าภิกษุทั้งหลายเหมือนกัน ไม่บอกภิกษุณีทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการย่อมเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ธรรมะสี่ประการเป็นไฉนอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมในพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้วไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้แลย่อมเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ภิกษุณีในสมัยพุทธกาล เป็นโสดาบัน ทีนี้ก็ มันมีอีกพระสูตรหนึ่ง ที่เขาสอนกันประหลาดอันนี้ประหลาดที่สุด เป็นพวกพราหมณ์ ชื่ออุทยคามินีปฏิปทา พราหมณ์พวกนี้สอนกันว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพราหมณ์ทั้งหลายย่อมบัญญัติปฏิปทาชื่อ อุทยคามินี เขาย่อมชักชวนสาวกอย่างนี้ว่า ดูก่อนบุรุษผู้เจริญมาเถิด ท่าน จงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่แล้วเดินบ่ายหน้าไปทางทิศประจีน เดินบ่ายหน้าทิศประจีนทางทิศตะวันออก ท่านอย่าเว้นบ่อ เหวตอที่มีหนาม หลุมเต็มไปด้วยคูถบ่อโสโครกใกล้บ้านท่านพึงตกลงไปในที่ใดพึงรอความตายในที่นั้น บอกเดินไปทางทิศตะวันออก เดินไปเจอบ่อก็เดินลงไปในบ่อเดินไปเหวก็ลงเหว เจอตอก็ชนตอ เจอหลุมคูถ บ่ออุจจาระ บ่อโสโครกใกล้บ้าน ท่านพึงตกไปในที่ใดพึงรอความตายในที่นั้น ด้วยวิธีอย่างนี้เมื่อแตกกายตายไปท่านจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ตัวเขาสอนกันเห็นไหม อย่างนี้ก็มีนะเขาสอนกันอย่างนี้ก็มีนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อบัญญัติของพราหมณ์ทั้งหลายนั้นเป็นความดำเนินของคนพาลพระศาสดาตรัส เป็นความดำเนินของคนหลง ย่อมไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความเข้าไปสงบเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน พระศาสดาไม่ได้ไปนิพพานหรอกอย่างนั้น ส่วนในอริย วินัย เราก็บัญญัติปฏิปทาชื่ออุทยคามินีพระศาสดาก็บัญญัติธรรมะอันเดียวกันชื่อเดียวกันเลยให้เป็น จะได้รู้ ไม่ได้แตกต่างกันนะให้ชื่ออุทยคามินี ที่เป็นไปเพื่อความหน่ายโดยส่วนเดียว แต่ของพระองค์เนี่ยเป็นไปเพื่อความหน่าย โดยส่วนเดียวเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับเพื่อความเข้าไปสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อุทยคามินีปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อนิพพานเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรม ในพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้วไม่ขาด ศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้วไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ สองคำนี้มาด้วยกัน ถ้าเราศีลเราดีเนี่ยศีลไม่ขาด ทำให้เรานั่งสมาธิได้ดี เป็นไปเพื่อสมาธินี้แหละคืออุทยคามินีปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความหน่ายโดยส่วนเดียวเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน พระศาสดาก็ สรุปให้ตั้งชื่อเดียวกันของเขาแหละ แต่ว่าข้อปฏิบัติ เป็นคนละอย่าง เป็นไปเพื่อ ความหน่ายโดยส่วนเดียวคลายกำหนัดเพื่อความดับ เพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อการตรัสรู้เพื่อนิพพาน ของเขาเป็นไปเพื่ออะไร ไม่รู้เหมือนกันตกไปในบ่อก็ให้อยู่ในบ่อ ตกไปในเหวก็อยู่ในเหวรอความตายว่างั้น คนเชื่ออย่างนั้นก็มีอยู่ในสมัยพุทธกาล เพราะฉะนั้นเรื่องมิจฉาทิฏฐิ ในปัจจุบันนี้มันก็ยังเหลือเท่าเดิมนั่นแหละ จนกว่าจะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธวจนะ ถ้ายังไม่ได้ยินคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธวจนะ มิจฉาทิฏฐิทั้งหลายมันก็ยังคงเดิม เมื่อวานนี้ก็เห็นมีพระสูตรหนึ่ง เขาสรรเสริญกันเรื่อง พระห้อยคอ บอกมี โยมคนหนึ่งไป บูชาพระรอดมา2 ล้าน และขับรถมามีอุบัติเหตุตัวรอดเหมือนกัน แล้วก็สรรเสริญพระรอดอาตมาก็คันมือเหมือนกันเนี่ย จิ้มลงไปว่า ความเชื่อว่ามีสิ่งอื่นมาบันดาลเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิก็พูดแค่นั้นแหละ แป๊บเดียวมันหายไปเลย <laughs> เป็นมิจฉาทิฏฐิ รถขับรถกระบะไป ตกข้างทาง แล้วก็สรรเสริญพระรอดราคา2 ล้านอาตมารู้เจตนานั่นน่ะ มันจะขายพระกัน <laughs> เอวัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ